ລາວຮັກຫວຽດນາມ ລາວຮັກ
ครับสวัสดีครับผมพี่น้องทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับขอเก็บตกนะครับพูดถึงที่ว่า ลาวนะครับโดนกองกำลังไม่ทราบฝ่าย นะครับ ที่เขาบอกว่า นะครับ สาเหตุมันเกิดจากการ ที่ลาวนะครับไปบิด ยาเสพติดนะครับก็เลย ถูก กองกำลังฝ่ายนะครับยาเสพติดนะครับมาเอาคืน ในส่วนตัวนะครับภาพรวมนะที่ที่คนมองส่วนไปคืออย่างนั้นแต่ว่าในส่วนตัวผม ผมมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่กระบวนการค้ายาเสพติด แต่มันเกิดจากกลุ่มต่อต้าน นะครับ กลุ่มต่อต้าน คอมมิวนิสต์ลาวนะครับ เพราะว่าอะไรเห็นไหมฮะดูพี่น้องดู นี่คือการเข้าตีค่าย ตอนแรกที่มันมีข่าวออกมาก็คือเข้าตีฐานนะครับ เข้าตีฐาน ฐานที่อยู่บนยอดเขาตามแนวชายแดนแต่อันนี้นะครับนี่คือการเข้าเข้าตีค่าย การเข้าตีค่ายนี่คือการยึดนะครับ นี่คือต้องการยึดเอาแผ่นดิน ยึดนะครับเอาส่วนของลาวไป ถ้าลำพังนะครับ ลำพังที่คิดจะแก้แค้นเอาคืนนะครับ ทหารลาวก็คือ พวกนี้นะครับยังไงก็ไม่กล้า เข้ายึด แผ่นดินลาวยึดค่ายทหารลาว ยังเก่งนะครับก็คือจะเข้าไปตีตามฐานเพราะว่าฐานหนึ่งฐานหนึ่งอ่ะคน อยู่อยู่อยู่ในฐานบนยอดเขาตามแนวชายแดนน่ะ แต่ละฐานนะครับคนมันไม่เยอะ นะครับก็คือจะเข้าตี นะครับเข้าเข้าตีเพื่อตอบโต้กันแก้แค้น นะครับ แค่นั้นนะครับสิ่งที่กลุ่มยาเสพติดที่จะทำได้ พูดได้ง่ายว่ากลุ่มยาเสพติดก็มันกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่ง นะครับแต่นี่นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้น กลุ่มที่พวกที่ว่า กองกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ สิ่งที่ทำเนี่ย มันมากกว่าการเข้าตีมากกว่าการแก้แค้น แต่กลุ่มนี้ต้องการเข้ายึดดินแดนประเทศลาวเห็นไหมครับพี่น้อง เนี่ยภาพนี้นะครับคือเข้ายึดค่าย ค่ายเนี่ยมันจะอยู่เข้ามาข้างในนะครับเข้ามา เอ่อมันไม่ใช่อยู่ตามแนวชายแดน คือค่ายนี้จะตั้งเข้ามาอยู่ในอยู่ข้างในถ้าอย่างที่ประเทศไทยนะครับถ้าเป็น เอ่อ แถบอีสานมันก็จะมีโคราชเนี่ยก็คือค่ายเนี่ยจะตั้งเข้ามา อยู่ลึกอยู่ห่างจากชายแดนมาก ทีนี้นะครับว่ากลุ่มนี้กล้าเข้าตีค่ายเนี่ยนี่คือการยึด นี่คือต้องการยึดนะครับ แล้ว นะครับกลุ่มที่ต่อต้านเผด็จการนะครับ คอมมิวนิสต์ลาวนี่มันมีมานานแล้ว นะครับอย่างทุกวันนี้มันก็ยังมีอยู่นะครับในใน TikTok ต่างๆนะครับก็มีประกาศเชิญชวนนะครับคือต้องการล้ม ระบอบเผด็จการนะครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ยที่ผมยกมาให้ดูแล้วคนลาวนะครับแล้วคนลาวนี่เยอะนะครับ เข้าไปคอมเมนต์นะครับเยอะมากนะครับคนลาว นะครับก็คือ ไปในทางเสียงเดียวกันว่า พร้อม นะครับพร้อมที่จะประท้วง นะครับพร้อมที่จะเรียกร้องเอาสิทธิเสรีภาพกลับคืนมานะครับ มีเยอะมากนะครับ ที่จะออกแหวกแนวผมบอกว่า แทบไม่มีเลยนะครับ โดยเลยแล้วโดยแบบ หลักๆใหญ่เลยนี่คือ นะครับ คนลาวนะครับอยากให้เป็นเหมือนกับ ประเทศไทยนะครับระบบการปกครองนะครับอยากให้ ทุกคนในประเทศมีสิทธิเสรีภาพเรียกร้องอะไรต่างๆนะครับเพราะเพราะว่า ระยะเวลานะครับสี่สิบเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ย จะเห็นว่าล้มเหลวรัฐบาลลาวล้มเหลวนะครับไม่มีการพัฒนาประเทศอะไรเลยนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ประเทศชาติยากจนทรัพยากรประเทศนะครับก็ มีแต่จีนกับเวียดนามเข้ามากอบโกย นะครับ คือขนออกไปขนออกไปไม่พอแต่พวกนี้ก็ยังมาสร้าง มาสร้างมายึด ยึดแผ่นดินคนลาวนะครับ มาทำธุรกิจนะครับ ยึดของคนลาวไป นะครับ ก็ยังที่เราจะเห็นข่าวอยู่บ่อยๆนะครับคนเราก็ลงสื่ออยู่นะครับแม้ก็คือตัวของ คนคนที่เขาได้รับความเดือดร้อนเขาก็ เป็นคนถ่ายลงเองเรียกร้องร้องห่มร้องไห้ คนจีนนะครับมาขับไล่อยากเขาคนจีนอยากจะเอาแผ่นดินคนลาวตรงไหนก็ มายึดเอาเลยนะครับโดยที่ นะครับ เหมือนกับคนลาวเนี่ยนะครับ เหมือนกับเป็น เป็นทาสนะครับเป็นทาสจีน คือไม่มีสิทธิเรียกร้องอะไรเลย คนจีนอยากจะเอาส่วนไหนก็เอาไป นะครับและสิ่งหลายอย่างนะครับ สิ่งเหล่านี้มันก็เลยทำให้คนลาวนี้นะครับว่า อยากจะเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองใหม่ นะครับแล้วสิ่งที่ผมดูเนี่ยนะครับวิเคราะห์ดูเนี่ย ผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันไม่ใช่กลุ่มขายยา แต่เป็นกลุ่มที่ เรียกร้องนะครับ อยากจะเปลี่ยนแปลงการปกครอง กลุ่มนี้ นะครับที่ว่ากองกำลังไม่ทราบฝ่ายนี่ ผมเชื่อ ผมเชื่อด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะใช่ไม่ใช่ไม่รู้นะครับพี่น้องผมขอออกตัวก่อนแต่ในส่วนตัวผมเชื่อว่านี่คือกลุ่มที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครอง ก็คืออยากจะมายึดเนี่ย นะครับเพื่อมาต่อรองกับรัฐบาลลาว ถ้าเป็นกลุ่มค้ายาเนี่ยเชื่อเลยว่า นะครับ ไม่ต้องถึงมือเวียดนามนะครับถ้าถ้าเป็นแค่กลุ่มค้ายากลุ่มกลุ่มเล็กๆเนี่ย นะครับ ยังไงทหารลาวเอาอยู่แต่นี่ทหารลาวเอาไม่อยู่ จนต้องขอความช่วยเหลือจากทหารเวียดนาม ไอ้นี่คือมันสงครามขนาดใหญ่ นะครับนี่คือ นี่คือมันสงครามขนาดใหญ่แสดงว่า กลุ่มที่บอกว่าเป็นกองกำลังไม่ทราบฝ่ายจะต้องเป็น นะครับมีกำลังที่มาก จนทหารลาวนะครับไม่สามารถที่จะ ต่อต้านได้ ทหารลาวไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ ถึงได้เรียกร้องนะครับ ขอความช่วยเหลือจากเวียดนามนำอาวุธยุทโธปกรณ์และทหารเข้ามาปราบกลุ่ม นี้นะครับ ภาพนี้นี่เกิดขึ้นเนี่ยพูดง่ายๆเลยครับว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะว่าที่จะเป็นกลุ่มพวกค้ายาเสพติด
ลาวฮักเวียดนาม
นะครับ พี่น้องคิดเห็นยังไงก็แสดงความเห็นกันดูนะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Cảm ơn Việt Nam, yêu Việt Nam, nhiều hẹn gặp ngày lại sớm nhất. À, Mê Xá, ở lại Việt Nam học tập tốt nhé. Bọn anh về Lào ở đây. Xin chào.